เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลาดังหยุดเคลื่อนไหว เมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น
เฮ้ย ดูพ่อคุณคนนั้นสิ
ข้างฉัน ฉันไม่เคย
พ่อบ้านที่ดี
ว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีก
ช่างใหญ่
ล้าน โดยไม่ต้องตามหากัน เธอก็เธอไว้ ไม่ให้ไปไหน เพราะวันนี้ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจของฉันก็ไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน